ไปขอไปข้าวโพดแล้วกัน ช่วงนี้อยากกินป๊อปคอร์นโอ้เมื่อคืนหิวขนมมากเลยเกือบขับรถออกไปเซเว่นละ ดีนะง่วงก่อน
อืมควัน
ตืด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  เด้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  ว้าว เฮ้ย ไม่มีปืน ปืนไปไหนหมด นี่ไง ยู เอ็ม พี อุ้ยมัน เสียงทำไมเหมือนอยู่บนหลังคาเลย
เอาไปสักหนึ่งน็อก ก็ไม่น็อก เอาวิ่งหนีวิ่งหนีระเบิดใหญ่เลย
วิ่งหนีวะ เอาเลยบอ รัดเลยไหม
อยู่ชั้นแรกตัวหนึ่ง
โอ้ยพี่เล็กระวังโดนไฟไฟหล่นวะเฮ้ยไฟเข้าอยู่นะ
โอ้แฟดใครวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยติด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  มันอยู่ฟากนู้นหมดเลยวะ
นี่อยู่มุมนี้ตัวหนึ่งเลย
โอ้ยมันอยู่คนละมุมคนละมุม โอ้ยเอาเพื่อนเอาให้น็อกเอาให้น็อกโอ้ยวิ่งเต็มเลย อุ้ยโดนหัวเฉยเลยวะ มันลงชั้นแรกหมดละ
มันอยู่หลังคาเหรอพี่
ไม่มันอยู่ชั้นแรก สองตัวชั้นแรกสองตัว อืม ขึ้นละ น็อกไปตัวหนึ่ง
น็อกอีกตัวหนึ่ง
น็อกอีกน็อกอีกเหลือตัวสุดท้ายละ ท้ายตรงข้ามตรงข้าม หมดโอเคชุบชุบชุบอ้าว
Awesome.
<laughs> โดนลากไปแล้ว สี่ตัวเลยวะ ร้ายกาจนักนะ หาละเสียพลทหารไปหนึ่งคน
Thank you.
ใช่
เหลือแค่หูชมพูเลยทีนี้เอ้ยระเบิด
พี่ปามาทำไมเลทเนี่ย
<laughs>
หนูยิ่งไม่มีเลือดอยู่
โอ้ Clever Pay บริการรับเติมเงินเกม PUBG และเกมอื่นๆ สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปใช้บริการได้ที่แฟนเพจ Clever Pay หรือสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ clever pay game dot com เติมถูกเติมไวได้ตลอดเวลา ใช้แค่เลข ไอ ดี ของตัวละครเท่านั้น โปรโมชั่นเพียบ และมีแพ็คต่างๆ มากมายสุดคุ้มให้เราได้เลือกเติม มีบริการหลากหลายเกมไปให้คุ้มไปให้ฉลาดต้อง Clever Pay สำหรับใครที่สนใจใช้บริการสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description เลย ว้าวเอ้ยเสียงบอทมา ชึบ เข้ามาเดี๋ยวนี้ อุ้ยบอทเกิดเต็มเลย เอ้ย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน เอ เค ว่ะ
อยู่นี่ เอาป่ะพี่
เดี๋ยวนะ ไม่ มันมีบอทวิ่งอยู่เมื่อกี้ไปไหนละ เอาข้างหน้ามันนู่นเลยบอท อุ้ยสกาเลเก้ เออ
ทำได้ดีมากไอ้หนอน
ทิ้งของทิ้งของเอาหนึ่งฟาร์มก่อน อุ้ย airdrop มาอีกแล้ว ตรงมาทางนี้เลยอ่ะ airdrop น่าไปเก็บจัง
เฮ้ยมันเอารถทองไปวิ่งไหนมาเอ้ยกระตุกว่ะเฮ้ยหลังหลังหลังพี่ตีรถมาพี่
ฮะ โอเคกำลังไปหลังใครวะ
พี่พวกผม
อุ้ยจอชนต้นไม้ โอ้โห เรียบร้อยรถติด ต้นไม้เปรต
<laughs> แล้วมันจะถอยหลังให้กูมันโดนยิงทำไมวะ
อือหือคมกริบ
ตรงนี้คันหนึ่ง ตรงนี้คันหนึ่ง โอ้ยรถเปรตไม่น่าเปลี่ยนเลย ขับเคลื่อนล้อหลังด้วย
อือหือคมกริบ
เฮ้ย รถขับผ่านไปอีกคันนึงแล้วนะ มันจะระเบิดแล้ว โอ้ย โอ้โห โคตรฟุกเลยเข้าหัวตกรถเลยว่ะ
อืม
คมเกินไปหรือเปล่าจาน อุ้ย ยิงแบบโปร ก็คือได้คิวแล้วว่ะ คมเกิน
สโมกเยอะดีเว้ย
<coughs>
หนึ่งอะไร
คนขับมีงงอ่ะเมื่อกี้คือแบบ
อะไร
นั่งเฉยๆก็โดนยิงตกรถ
คุณนอนไม่นอนไม่ดีตรงไหน
อยู่ดีๆถอยหลังให้เพื่อนโดนยิง
เออ
งง
ขอดูหน่อยสิ
จะเล่นท่ายากเหรอ
ของดีหรือเปล่าตัว
ตาย
เฮ้ย
นี้
ยาก
กระตุกแล้ว
ตายยาก
มาอีกแล้วมาอีกมาอีกมาอีก
อุ้ยตัวนี้ของดี ตัวนี้ของดี
หนูไปเอารถอะดิ
โอ
มีปืนอยู่
้ อุ้ยใส่คูณแปดได้ด้วยเหรอปืนนี้ อย่างเอาอาจารย์บรึดดึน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 
ขวามือ
เฮ้ย โอ้ยยิงกัน ยิงบอทนี่หว่าไอ้ตัวนี้
เฮ้ยเน็ตกระเด็นไปนะ
ไม่รู้อ่ะ หิว airdrop กิน airdrop ก่อน ได้อ่างเปา
เฮ้ยนี่ไง
เอาเฮ้ย
เฮ้ยอยู่ไหน
บนหลังคาบนหลังคา
เอาเฮ้ย
สโมกให้หน่อยสโมกให้หน่อยมันจะซ้ำ
แป๊บนึงสิ
ไม่ได้ อุ้ยสโมกเลย
บ่ได้เลยนี่
ไกลมากสโมกไกลมาก
ฮะ ฮะฮะฮะ
โอ้ โอ้
ไม่ใช่อะไรหรอก คือปล่อยไปยังไม่ทันได้มองไง
หลังคา
อยู่ไหนอีก
หลังคา
อยู่นี่อยู่นี่
Watch out!
พี่มีสโคปไหม ไม่มีสโคป
โอ้ยเกือบน็อก
ยืมก่อนได้ไหม
มาดี มาดี วัดเป่า วัดเป่า มาดี วัดเป่า
แล้วไอ้หลังคานี่มึงเป็นใครเลยฮะ ยิงตายเลยทีหลังคา
เอ้ามันมีสองตัวนี่หว่า เอาตาย โดนยิงตาย
มันโดนข้างหลังยิง
ไม่ใช่คนละตัว ไอ้ตัวนั้นยังเหลือรอดอยู่เลย
เราอยู่ในวงนี่
โอ้ย อย่างนี้ก็ไก่แล้วหรือเปล่า ตัวที่สอง
Good luck, mates.
หลังเรามีปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ช่วยดูหน่อยนะ โอ้ยยิงกันมันเลย เอามวยลอยนัดเอาไปสองตัวเลยว่ะ สุดจัด
เนินมาเล่นได้เลยนะ
เอ๊ะ บนหลังคานี่ตายไปแล้วเนี่ย
ตายแล้วตายแล้ว หนูอยู่ใกล้ๆมันไม่ยิงมันได้ยิงพี่เขาที่อยู่แบบไกลๆอะ
ยิงคนหล่อก่อนไง <laughs> มันยิงคนหล่อใช่ไหมพี่เล็ก หล่อเกิน
ยิงคนรอ มึงใครเนี่ย
เอาเฮ้ย
Marked a location.
อ่ะ
Help!
โอเค
เอาเฮ้ย
ใครเนี่ย
โอ้โหลืมปรับสโคป
<laughs>
ลืมปรับคูณหก
ส่วนหนูกระโดดลงปุ๊บแม่งรอยิงกูแล้ว กูนึกว่ากูพ้นเดินแล้ว นี่แหละคนไม่เคยเล่นนี่ละมา
สโคปบินเลยเมื่อกี้
มันนอนอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้อ่ะ
โอ้ย เหลือสอง เหลือสามเลยนะเนี่ย
เดสา
อย่าประมาท อย่าประมาท
พี่ยิงเลยพี่ยิงเลยหนูเนียนอยู่
Thank you.
โอ้โห
แถวนี้รอ
จะไหวหรือเปล่า ไปหาที่แอบก่อน
ไว้
มันอาจจะเหลือสามคนเลยนะเนี่ย เฮ้ย มาแล้วข้างหน้าเลย
เอ็ด เอีย ยังไม่คิวเสร็จเลย
โอ้โห โอ้โห ชิบหายแล้ว
เล่นเลยเล่นเลย พี่ฝั่งนี้พี่มานะ
Watch out!
นี่ มานะ
Watch out!
โอเค
มานี่ละ
Watch out!
มันคานไปให้เพื่อนมันชูปะตัวที่พี่ยิงดาวเมื่อกี้ มันกำ เนิด
Watch out!
อุ้ยแล้วโดนด้วยไง ชุบกันเสร็จแล้วหรือเปล่านะ ตรงนี้ปะ ไม่โดน
ไม่ไม่อยู่ ไอ้นี่ไปอีกซ้ายอีก
นี่ปะ อุ้ยโดนตัวไกลยิงแล้วเนี่ย
เนินนี้หรือเนินโน้นนะ
อุ้ยชุบกันเสร็จหมดแล้ว วิ่งไปนู่นแล้วตัวหนึ่ง เหลือข้างหน้านี่ตัวหนึ่ง อีกตัวไปไกลแล้วอ่ะ อีกตัววิ่งไปนู่น เฮ้ยเฮ้ยมินิ คนละตี้วะคนละตี้อุ้ยยิงเรานี่อุ้ยอุ้ยม็อบ ว้าวเหลือหนึ่ง
ดูมันนอนยิงเลย
เออ สามหนุ่มสามมุมเลยทีนี้แล้วไอ้เราอยู่ตรงกลางเอ้าใครปาไฟมาวะ
มันมาใกล้พี่แล้วนะตัวไอ้เนี่ย ตัวเพื่อนมันอะ น่าจะใกล้ๆกับรถละมั้งรถแลมโบอะไม่ไม่ฝั่งรถแลมโบนู่น
อยู่ใต้เนินนี่เหรอ
ฝั่งซ้ายโน้นน่าจะไหลเข้าวงไปแล้ว
เฮ้ยบนหัวมา นี่ไงนี่ไงเฮ้ยมันกำระเบิดมันกำระเบิดมันกำระเบิด กำระเบิด
เน็ตในศพหนูอะโคตรเยอะ
โอเคได้ละ อยู่ในห้องน้ำ นั่นเอ้ยนี่ไงต้นไม้ อ๋อวิ่งมาละ โอ้ยยิงกันเองหน่อยสิวะ อีกก็ยิงกันเองสิวะมันตี้เดียวกันปะเนี่ย คิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ ตี้เดียวกันวะโอ้วิ่งคู่เลย อุ้ยระเบิดมา เอาวะ อ้าว เอาเรื่องยิงไก่แล้ว
Awesome. Victory belongs to us.
แจ๋ว <laughs>